สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการทำตู้ปลอดเชื้ออย่างง่ายค่ะ ซึ่งวัสดุที่เราใช้นะคะ จะเป็นวัสดุที่เราสามารถหาได้ง่ายค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้นะคะ 1. กล่องผ้าค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะคือเปิดได้ค่ะ และก็สามารถแยกชิ้นส่วนในการทำความสะอาดได้ค่ะ 2. นะคะ เป็นฟอยล์ค่ะ ใช้เพื่อกันความร้อนในการทำนะคะ และก็ 3 นะคะ เป็นกาวสองหน้าค่ะ เพื่อใช้ในการติดฟอยล์ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีการทำนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาแยกชิ้นส่วนของกล่องค่ะ โดยกล่องสามารถแยกออกได้เป็น 3 ชิ้นส่วนดังนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราแยกแล้วนะคะ เราเอากล่องเนี่ยไปทำความสะอาดนะคะ โดยการใช้แอลกอฮอล์ในการฉีดพ่นแล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ เมื่อเราเช็ดทำความสะอาดกล่องเสร็จแล้วนะคะ เรานำส่วนฐานของกล่องเนี่ยมาติดฟอยล์นะคะ โดยการติดฟอยล์นะคะ เราจะติดก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ ติดใหม่ก่อนใช้งานเพื่อความสะอาดของกล่องค่ะ โดยจะติดบริเวณฐานของกล่อง ด้านบนของกล่องและก็ด้านหลังของกล่องค่ะ เพื่อป้องกันความร้อนจากตะเกียงไฟที่เราใส่ลงไปในกล่องนะคะ ต่อไปเราจะมาติดฟอยล์ให้ดูกันนะคะ
นี่คือหน้าตาของตู้ปลอดเชื้ออย่างง่ายที่เสร็จแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ในราคา 459 บาทค่ะ โดยเรานะคะจะมีฟอยล์นะคะแถมไปให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ